สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ไปอยู่ที่สถานีรถไฟสามเสนนะ ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูขบวนรถไฟนะที่จอดที่สถานีสามเสนแห่งนี้ในช่วงเวลากลางวันนะ ก็มาดูมาติดตามกันนะว่ามีขบวนรถอะไรบ้างนะ นะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนะสำหรับเพื่อนๆที่ดูช่องของผมนะ ผมก็จะไม่มีสถานีประจำนะผม <laughs> ก็ถ่ายกรุงเทพบ้างบางซื่อบ้างนะ วันนี้ก็ มาพบกันที่สามเสนนะ ก็โอเคนะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะว่าสำหรับรถไฟในช่วงกลางวันเนี่ยมีขบวนอะไรบ้างนะครับทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องนะ ก็โอเคถ้าเดี๋ยวพร้อมแล้วนะครับเราก็ จะไปชมกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ สำหรับขบวนแรกนะครับเป็นขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่เจ็ดสิบเอ็ด กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับผม ก็นำขบวนโดย ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะ โอ้โหเสียงเร่งก็โอ้โห สะใจจริงๆนะครับเสียงเร่งเครื่องของรถดีเซลรางนะฮะ นะครับก็ผ่านจุดตัดแล้วก็สำหรับสถานีต่อไปก็คือสถานีชุมทางบางซื่อนะ สำหรับขบวนถัดไปนะอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาใกล้ๆจะเที่ยงนะผม ก็ขบวนรถที่จะเข้ามาจอดในชานชาลาที่สองนะเป็นขบวนรถธรรมดานะที่สองหนึ่งสอง ตะพานหินกรุงเทพ ก็สำหรับในช่วงนี้ก็จะเป็นรถดีเซลรางนะครับที่ทำขบวน ก็มาแล้วนะครับจะมาจอดสถานีสามเสนในชานชาลาที่สองนะ ก็มาดูในบรรยากาศของมุมสูงกันบ้างนะผมส่องจากบนสะพานลอยนะ คันนำเป็น ที เอช เอ็น นะครับหนึ่งหนึ่งสามหก ดีนะก็ได้ฟังเสียงหวีดเดิมๆของรถดีเซลรางด้วยนะ ตู้ท้ายครับ ไปแล้วครับ นี่นะขบวนรถก็ผ่านเครื่องกั้นถนนนครชัยศรีนะออกจากสถานีสามเสน ส่วนสถานีต่อไปนะครับก็คือสถานีปลายทางสถานีกรุงเทพนะ แล้วก็มาเปลี่ยนบรรยากาศการมองรถไฟนะครับจากบนสะพานลอยกันบ้างนะผมเป็นมุมสูงๆสวยงามนะ ก็เดี๋ยวมารอชมขบวนถัดไปกันนะครับ ก็มาพบกับขบวนรถพิเศษสินค้านะครับเป็นขบวนที่เก้าแปดหก สุไหงโกลกกรุงเทพ ขบวนรถนะก็จะเข้ามาจอดในชานชาลาที่สองของสถานีสามเสน เพื่อรับส่งสินค้านะ ก็กำลังจะผ่านเครื่องกั้นแล้วครับผม ก็มองมองเห็นหัวนะหัวรถจักรเป็นอันสตอม อ่าแล้วก็มองไกลๆนะเห็นเหมือนกับน่าจะเป็นอันสตอม ปั๊มติดแอร์นะผม เพราะว่ามีเหมือนกับเป็นหมวกใส่อยู่ข้างบนด้วยนะ ก็เร่งเครื่องมาแล้วครับผม อ่าน่าจะเป็นหมายเลขสี่สี่หนึ่งสามนะ อันสตอม อ่าใช่ด้วยครับสี่สี่หนึ่งสามนะ ก็มีเจ้าหน้าที่ของทางสถานีนะครับเดินไปน่าจะรับสินค้านะ ก็เดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศข้างล่างกันสักนิดนึงนะครับผม ทางด้านท้ายขบวนนะครับก็เห็น มีการส่งสินค้าลงมานะ ก็มาดูป้ายกันนะครับขบวนรับส่งสินค้า ห่อวัตถุนะ โอ้ตู้แรกนี่ก็สวยมากเลยนะ นี่ครับตู้แรก เดี๋ยวเรากลับขึ้นมาข้างบนนะครับอ่า โอเค
รถจอดเทียบชานชาลาที่ท่าต่อไป และ
ก็ตอนนี้นะครับสำหรับในชานชาลาฝั่งขาขึ้นนะก็จะมีขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลกนะเข้ามานะครับ อ่าแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับขบวนเก้าแปดหกนะครับออกจากสถานีสามเสน สำหรับทางด้านขวานะครับขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ เป็นฮิตาชินะครับฮิตาชิ อ่าสี่ห้าหนึ่งแปดนะครับ มาแล้วสุดยอดครับ โอ้โห สวนกันครับ จังหวะพอดีเลยนะท่านผู้ชมครับโอ้โห อุ้ย ก็ในระหว่างที่เราจะรอขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งออกจากสถานีสามเสนนะสำหรับ ในชานชาลาที่สองนะจะมีน่าจะเป็นริ้วขบวนเปล่านะของขบวนสามสิบเอ็ดนะทักษิณารัตน์ มาแล้วนะครับ ก็นำขบวนโดยฮิตาชินะครับ พี่ฮิเจอกับพี่ฮินะครับ หมายเลขสี่ห้าศูนย์ห้า โอ้โหสุดยอดครับ ญี่ปุ่นก็ทักทายกันนะ อ่านี่นะครับริ้วทักษิณารัตน์ก็ผ่านไปแบบนุ่มๆเงียบๆนะ ก็ได้ยินเสียงขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับน่าจะกำลังเคลื่อนตัวออกด้วยนะ อ่าเร็วๆนะทักษิณารัตน์เร็วๆครับ ผมจะไปดูหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับเร็วๆครับโอ้โห <laughs> ทันไหมทันไหมทันไหม มาดูสี่ห้าหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับไปแล้ว โอ้โหทันจังหวะพอดีเลยครับ สำหรับสี่ห้าหนึ่งแปดเนี่ยก็รถจักรนะครับเพิ่งไปทำสีมาหมาดๆนะผม ก็สีสวยงามดีนะ โอ้โห สถานีต่อไปนะครับสถานีชุมทางบางซื่อนะฮะ ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไหงโกลก ก็มีหัวรถจักรเปล่ามานะครับ Alstom หมายเลขสี่สองศูนย์ห้านะครับแล้วก็รู้สึกจะพ่วง Alstom มาอีกคันหนึ่งนะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็จอดรอสัญญาณเครื่องกั้นลงนะผม นี่นะครับสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สี่ตองหนึ่ง <laughs> ก็สำหรับตอนนี้นะเครื่องกั้นถนนนครชัยศรีนะครับก็ลงทั้งสองฝั่งแล้วนะ แล้วก็ Alstom สี่สองศูนย์ห้าและสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ออกตัวไปแล้วนะครับผม ก็เป็นรถจาก Alstom เครื่องยนต์พิวสติ๊กทั้งสองคันนะ ก็มาดูรถดีเซลรางนะครับขบวนสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน จะเข้ามาจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งนะ ตอนนี้ก็ ผ่านจุดตัดถนนนครชัยศรีมาแล้วนะครับผม มาแล้วครับดีเซลรางครับ อ่าเร่งเครื่องผ่านจุดตัดมาแล้วนะครับแล้วก็จะเข้ามาจอดที่สถานีนะ คันนำจะเป็นหมายเลขอะไรครับ อ่า ที เอช เอ็น นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์
รถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งชานชาลา
ก็ไปแล้วครับขบวนสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน คันท้ายเป็นหมายเลขหนึ่งสองสามหนึ่งนะ ก็เร่งเครื่องไปแล้วครับอ่าแล้วก็สถานีต่อไปนะเหมือนเดิมนะครับ ชุมทางบางซื่อ
ทำไมเราไม่ได้ยินเสียง
ท่านที่บรอเราจะมีของท่านที่โดยสารมากับขบวนรถ
อ่าเพื่อนๆครับ
ธรรมดาในทางสายเหนือที่สองศูนย์สองจาก
อ่าเราจะลาไปด้วยบรรยากาศท้ายคลิปนะครับ
พิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพของท่านไปรอเราจะมีของท่านชานชาลาที่สองฝั่งตรงข้ามอาคารสถานีครับ
ขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพ อ่าเราลาไปด้วยขบวนนี้นะจะเข้าจอดชานชาลาที่สองสถานีสามเสนนะตอนนี้ก็ อ่ากำลังจะผ่านเครื่องกั้นมาแล้วนะครับ อ่าเป็นการปิดคลิปการดูรถไฟในช่วงกลางวันที่สถานีสามเสนแห่งนี้นะครับผม ก็วันนี้ขบวน สองศูนย์สอง เป็น Alstom เครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับ ก็ตอนนี้ผ่านเครื่องกั้นนะครับ ฝูงนกก็กำลังแตกกระจายนะตอนนี้ อ่าแล้วก็เมื่อขบวน สองศูนย์สอง จอดนะ ผมก็อาจจะขึ้นขบวนนี้กลับนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะก็จะมาดูที่สถานีสามเสนเปลี่ยนเวลากันบ้างนะครับ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะ อ่าตอนนี้โอ้โห แดดก็เป็นใจนะครับ <laughs> อ่ามาแล้วครับ สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพ อ่าเร่งเครื่องมาแล้วนะครับ หัวรถจักรนะครับ Alstom สี่หนึ่งหนึ่งหก
ขบวนท่าที่สถานีสามเสนที่สถานีสามเสน ขอผู้โดยสารได้ลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านได้นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย
โอเคนะครับก็
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถ
ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมด้วยขบวน สองศูนย์สอง นะ
ธรรมดาในเส้นทางผ่านขบวนที่สองศูนย์สองจากพิษณุโลกปลายทางสถานีกรุงเทพ
ก็ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับ การติดตามและรับชมนะครับผม การดูรถไฟที่สามเสนในวันนี้ก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะ
ขบวนรถคันนี้เมื่อออกจากสถานีสามเสนไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกรุงเทพเป็นสถานีปลายทางครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ